ในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย เวลาเราสวดมนต์เนี่ย ส่วนใหญ่เราจะนึกถึงพระ ที่กรรม นึกถึงหลวงพ่อ หมายถึงนึกถึงรูปท่าน หรือไม่ก็มองภาพรูปท่าน เราจะใช้ พลังงานท่านบารมีท่านเป็นหลักนะฮะ เพราะฉะนั้น จะเป็นเรื่องโลกก็ตามเรื่องธรรมะก็ตาม หลักการสร้างบารมีก็ตามเนี่ย เราจะอาศัย ในการ คำพระ จิตอยู่ที่พระตาอยู่ที่ภาพ แล้วก็ สวดมนต์คือสวดจักรพรรดิแล้วก็พิจารณา สิ่งที่เรา สิ่งที่เราขัดข้องหมายถึงว่าเรื่องราวในชีวิตของเราเนี่ย ย้อนไปย้อนมาเหตุมาจากไหนไปยังไงอะไรประมาณนี้ ทำไปเรื่อยๆหลายๆวัน มันจะก็จะมีความรู้สึกว่า เราจะแก้ไข ยังไงในเรื่องราวของเราเรื่องชีวิตของเรานะ เขาก็ใช้อย่างนั้นนะเขาไม่ถามใครนะ เขาไม่มาถามใคร เขาถามหลวงพ่อใช้ความรู้สึก เวลาจะทำธุรกิจเขาจะมองภาพหลวงพ่อสวดมนต์ไป แล้วก็ใช้ความรู้สึกทำดีไหมไม่ดี ถ้า ทำแล้วมันมีอุปสรรคเนี่ย มันแสดงว่า ท่านไม่ให้ทำแล้วต้องหยุดละ คือทำแล้วมัน มันมันไม่ มันหยุดหยุดชะงักอะไรพวกเนี้ย ท่านต้องหยุดนะ แล้วไปดูใหม่ สวดใหม่ มองภาพท่านใหม่ เขาจะใช้กันอย่างนั้นนะฮะ